มองเธอกินก็เป็นตาแซ่บ
เด้
ไม่ต้องกินก็ได้
เอออิ่มมันบ่มันก็อิ่มมันบ่
อืม
ยังมาแกลกตัว
อืม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เพชรก็พามากินตำยังเกาะ
ตำมะละกอ แล้วเล่นมุกวะ
เออตำมะละกอละ มาเด้อพี่น้องกินส้มตำนำกัน
น้ำลายแตก
ก่อนนอนอย่าเพิ่งนอนเด้อมากินส้มตำนำกันก่อน
จวด จวดเลยพี่น้อง จะแปดนิ้วว่าแปดขาป่ะ เธอ
อืม
ไก่หกขามีจักตัว นะ
หืม
ไก่หกขามีกี่ตัว
ไก่หกขา
มีกี่ตัว
ไก่หกขา3ตัว
แล้วไก่10ขามีกี่ตัว
ถูกเหรอ
เออ ก็ตัวละ2ขา แล้ว10ตัวมีกี่ขา
10ตัว
อืม
10ตัวมีกี่ขา20
ถูกต้อง
เอ้า ปวดงงหมดเลยเนี่ย
ก็เดาจริง แล้วไก่2ขามีกี่ตัว
ตัวเดียว
ไม่หลายตัวตัว เราก็ทุกตัวก็มี2ขาหมดได้หรอ
ตรงนั้นน่ะ
ธดาฉันในใจ
ไอหันไปนู่น คนแบบ
ใส่กรอกกันมาเลยพี่น้อง เมนูอีสาน ผักกรอกเขาแซ่บไปปะ
ไส้กรอกต้องมีน้ำจิ้มไหม
บัว
อันไส้กรอกหน่อยบ้านเธอเอ็นไส้กรอกยัง
ไส้กรอกคอละบาท
ต้องมีน้ำจิ้มไหม
แถวอีสานจะมี มาของมาในเมืองแน่หรือบ่เคยมี
ลดต้นทุนป่ะ
เขาว่าถ้าปกินกับน้ำจิ้มมาแซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลีมื้อนี้
ซื้อบักหุ่งเพิ่มมาก พอสิตำกระทุกก่อนห้ามเลย กรอบนอกนุ่มใน
เปลี่ยนแผนเลยใช่ไหม แซ่บ
แซ่บค่ะ กินแล้วมีแห้งขี้ แปร กินแล้วมีแรง
คิงคือ
ร่างกาย
<laughs> ร่างกายมีแรง
กินแล้วทำให้ร่างกายมีแรง
ถ้ากินบ่สุภาพก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
เปลี่ยนอรรถรสในการกิน
เพื่อนทักว่า เพื่อนไม่กล้าทักว่าอ้วน เพื่อนทักบอกว่าเพชรเปลี่ยนไป เพื่อนเป็นเพื่อนที่แบบ
ทำไมเป็นเพื่อนที่ดีอย่างนี้
ปกติ กลับบ้านเขาถามอู้ไปทำอะไรมาทำไมอ้วนจังเป็นคำถามที่แบบ กูเด็กข้าว คนมีอันจะกินนะคะ
กินอิ่มนอนหลับก็กินโลด ซ้ำคอซ้ำก็กินโลด ขันคอนอนเกินหยังก็บ่ลงแล้ว
มีแขวก็กินโลด
ยามนั้นก็สิเสียดายว่าโอ้ กูคือบ่กินเนาะใช่ป่ะ
มีคนถามว่า คือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก
แปล เธอสิตอบว่าไง
เออชื่อได้เหรอ
บ่
เออ
เธอสิตอบว่าจังได
อยากไปอยู่เด้ ไม่อยากไปแบบ เป็นหยัง
ไก่พ่อไก่แม่
ฉันไปได้บ่
เธอไม่ต้องไปหรอกจะมีคนซักผ้าซักแพรให้เธอ หาแนวอยู่แนวกินกินยากอีก เราจะไปหาผู้ใหม่อีก
งาน
แล้วก็จะหาอะไรก็เธออีก
พูดเข้าหัวน้องอ่ะ
หน่อยแล้วจะมีคนมานอนให้ฉันเลี้ยงอ่ะ
รู้จักจ้ะ
อยู่ฉันดูแลเนี่ย
กัดกันบ่ ซ้อมกันทุกวัน
เธอซ้อมฉันเพชร
ง่วง อืม สั่นเนาะ อืม
สับหมูยังไม่ที่แกง
อ๋อเธอก็บอกแกค่ะ
จะคาดกิน
ตอนนี้อะไรก็แพงทุกคน แพงทุกอย่างเลย
เธอสิไปย่างเมืองนอกอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ ประหยัดอดออมเอาสักมื้อนึงเฮาก็มีกันล่ะแต่ว่าผู้หัวมื้อนั้นจะเป็นมื้อใดแค่นั้นล่ะ
ปลอบใจตัวทองว่ะ มีพี่คนหนึ่งทักมาบอกว่าทักมาถามว่า ขาย ได้ขายอะไรไหมจะช่วยอุดหนุน
เฮ็ดแคบหมูขายมาเถอะ
จะขายฉันบ่ล่ะ
ขาย FC ตัว แคบหมูแบบไปทอดเองนะ
กลางป่า อืม มันแซ่บมันนัวแถววะ เขาท่าเขาท่าวันนี้กินไปเมาไปนะคะ อืม อืม
เธอเสือบ่ ได้บอกอยู่ ว้า
เราฟังอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะบอกเธอเชื่อว่าการมีเงินหน่อยเงินหลายเนี่ย มันบ่ได้การันตีได้ว่าสิเฮ็ดให้เฮาไปไกลฮอดส่ำใด มันอยู่ที่ว่า คนข้างๆสิให้เฮาไปบ่
หืม ไปถ่าย
เธอเข้าใจบ่
บอก
การมีเงินหน่อยเงินหลาย
อืม
บ่เกี่ยวว่าเฮาสิไปไกลไปไกลส่ำใด อยู่ที่ว่าคนข้างๆสิให้ไปบ่ ไปก็ไปได้
อืม
ก็ให้สายซ้ำหลายรอบ
อยากไปบ่ล่ะ ไม่ไปอยู่เด้ อืม
อยู่แบบนี้ฉันก็มีความสุขอยู่
อยู่แต่บะหมอแม่แม่
ถึงสิอดมื้อกินสามมื้อก็ซ่าง
แล้วนั่นน่ะอดหมด
อดมื้อเพื่อสิกินอีกสามมื้อเนาะ สิบ่ยอมอดดอกเด้อ
ถ้าอยู่กับฉันฉันลำบากนะ
ไม่
เนี่ย เขาหมดแล้วมาก
ฮะ
เขาหมดแล้วมาก เพราะว่า
ฉันอยู่กับเธอนี่ ฉันเป็นผู้นำตลอด เธอเชื่อฉันบ่ นำพาไปซัก น้ำถ้วยไปล้าง น้ำไม้ถูไปถู
น่าจะโตนอ่ะ ไม่หายเด้อ
บ่ได้หายย้อนซึ้งหรอกหายย้อนเผ็ด ฉันสิ้นแล้ว
สิ้นแล้วยัง <laughs> อยู่ดีๆก็บอกฉันสิ้นแล้ว
บ่เป็นหยัง เลยพฤหัสไปก็สุกแล้ว
ฮะ ยังกะ
บ่เป็นหยัง เลยพฤหัสไปก็สุกแล้ว
อาทิตย์เลยได้ไหม
ได้ ตอนมันหูใช่ปะล่ะ คุยถึงก็ตอนมาพริกแล้วบัดเนี่ย
เธอเป็นคนหยิบใส่เธอก็กินเลย
เธอบอกฉันเติมเองเนาะ
แซ่บเนาะ
กับอีกตัว
นี่แซ่บแซ่บ
ก็กินทั้งหมาม้วน
อืม
มาม้วนซอยเก้า
ไม่เธอจะไลฟ์สด
ไอ้ชนยังมันเดือดบอก
ฮะ
มันเดือดเขานอนไปแล้ว4 ทุ่ม จานดีๆ กันจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง ซั่วขนมเส้น ถาดใหญ่ๆ เว้านัวหัวม่วน แซ่บจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ติดตามรับชมอยู่แล้วก็พวกเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆ เลยนะจ๊ะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย